ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา โดยมีนายสมพรศรีเมือง ผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธานในครั้งนี้ พร้อมทั้งเปิดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้างองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์สภาพแวดล้อม ภายในสำนักงานองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย มวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เพื่อส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดี บุคลากรทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพ เสริมสร้างความสามัคคีอันดีในองค์กร นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการพัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืน โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร่วมบูรณาการภายใต้ความร่วมมือจาก สี่ กระทรวง ได้แก่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงกลาโหม กระทรวงยุติธรรม กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบโครงการเฉลิมพระเกียรติด้วยการพัฒนาพื้นที่ต่างๆ ให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของประชาชน องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย เข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาห้าภาค ของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อร่วมกันสร้างความสุข ต่อยอด สืบสาน รักษาให้แก่ชุมชนและประเทศชาติ มีความมั่นคงอย่างยั่งยืน โดยมีกิจกรรมปล่อยปลาตะเพียนขาวจำนวน สองแสน ตัว ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับคนในชุมชน ณ โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสวง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย โครงการปลูกป่าเพิ่มออกซิเจน กักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นปอดให้กับสังคมและชุมชนรอบข้าง โดยมีผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้าง เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ณ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย เข้าร่วมงานวันต่อต้านยาเสพติดสากล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ภายใต้กรอบความคิด รวมพลังไทย สร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชา ออกบูธสนับสนุนผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที ตรา Thai-Denmark แก่ผู้เข้าร่วมงาน ซึ่งในงานนี้พนักงานองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคเหนือตอนล่าง ได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ ในการปกป้องและปราบปรามยาเสพติดของอำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมโครงการครอบครัววัวแดง ร่วมบริจาคโลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นการเพิ่มโลหิตสำรองในคลังของสภากาชาด นอกจากนี้ยังได้เข้าร่วมบริจาคผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที Thai-Denmark ให้แก่บุคลากร เจ้าหน้าที่ และประชาชนทั่วไปที่เข้ามาบริจาคโลหิต ณ ธนาคารโลหิต โรงพยาบาลสระบุรี การมีจิตอาสาเปรียบดั่งพลังอันยิ่งใหญ่ที่เอื้อประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้วยใจอันบริสุทธิ์ยอมเสียสละแรงกาย แรงใจในการช่วยเหลือเพื่อให้ผู้อื่นดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สภาพแวดล้อมมีความสะอาด ปลอดภัย เสริมสร้างชุมชนและสังคมที่น่าอยู่ สืบต่อไป และการเป็นจิตอาสาไม่เพียงแค่ช่วยผู้อื่น แต่ยังช่วยพัฒนาตนเองในหลายๆด้าน ให้ช่วยมีจิตใจที่เมตตาและมีน้ำใจต่อกัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร พนักงาน และลูกจ้าง องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย พัฒนาอุตสาหกรรมโคนมเพื่อชีวิตที่ดีกว่า